สวัสดีครับ พบกับ YouTube Channel ช่อง ANOSTORY นะครับ คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่สี่ครับของการเดินทางมาเที่ยวยังภาคเหนือของไทยนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์ vespa จี ที เอส ตอนนี้ครับ เก้าโมงครึ่งผมออกจากสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านรักไทยครับ ถนนที่เราวิ่งกันอยู่ตอนนี้ก็คือถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับ วิ่งไปยังหมู่บ้านรักไทย ระยะทางครับจากอำเภอปายไปยังบ้านรักไทยจะมีระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งจะใช้เวลาในการขับรถประมาณ สาม ชั่วโมงครับ เส้นทาง หนึ่งศูนย์เก้าห้า ครับ ก็จะเป็นเส้นทาง สอง เลนวิ่งสวนกันครับ ขับออกมาจากอำเภอปายได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็มาถึงยังจุดชมวิวดอยกิ่วลมครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ นี่จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราวนๆวนๆให้ดูนะ จุดชมวิว
จุดชมวิวดอยกิ่วลมครับ เป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ระหว่างทางจากปายไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งจะอยู่ก่อนถึงอำเภอปางมะผ้า เป็นจุดชมวิวที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นได้ครับ จะมีสองฝั่งให้เราไปรับชมนะครับ เราต้องเดินข้ามถนนไป ที่นี่ครับก็จะมีร้านอาหารห้องน้ำคอยบริการสำหรับผู้เดินทางนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดพักรถไปในตัวครับวิวที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นทะเลภูเขาครับ ซ้อนกันเป็นชั้นๆไปนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยเลยครับ ตรงนี้ครับผมใช้เวลาอยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็เตรียมตัวเดินทางต่อไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้าครับ ผมมาถึงยังอำเภอปางมะผ้าครับ เดี๋ยวผมก็จะแวะเติมน้ำมันที่อำเภอเนี่ยครับ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเที่ยงนี้ครับ เราจะแวะเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านจาโบกันนะครับ ผมเช็คระยะทางครับ จากอำเภอปางมะผ้าครับ ที่เราเติมน้ำมันกันเมื่อกี้ครับ ไปยังบ้านจาโบครับ จะมีระยะทางแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ และมันเป็นเส้นทางเดียวกับที่เราจะไปบ้านรักไทยด้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปยังบ้านจาโบครับ จากแยกถนนหลักครับ ที่เราเลี้ยวเข้ามายังบ้านจาโบครับ จะมีระยะทางประมาณ
อื้อหือ
ห้ากิโลเมตรครับ ไอ้ที่เรากำลังขับขึ้นไปครับ ตรง ห้ากิโลเมตรครับ
คือแบบ
มันเป็นทางขึ้นเขาแบบชันมากครับ
ตอนลงอ่ะ
แล้วตอนลงครับดูดิ
โคตรชันอ่ะ
มันก็ชันครับ
ดูดิทุกคน โคตรชันอ่ะ โอ้โห บ้านจาโบนะครับ ดูดิ วิวข้างขวาผมอะโคตรสวยอะ คนเยอะว่ะ เราจะได้กินไหมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เมื่อผมมาถึงยังบ้านจาโบครับ ผมได้จอดรถไว้ตรงจุดชมวิวบ้านจาโบ แล้วก็เดินไปถ่ายรูปไอ้ตรงระเบียงไม้ครับที่เขาทำไว้ วิวด้านหน้าครับก็จะเป็นทะเลภูเขาครับ เป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันไปนะครับ วันนี้ครับฟ้าค่อนข้างเปิดทำให้เราเห็นวิวได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ หลังจากที่ผมถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ ผมเดินมายังร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจาโบครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์เลยครับของการมาที่นี่ครับ เราจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ แล้วก็นั่งห้อยขาดูวิว ภูเขาครับที่อยู่เบื้องหน้า แต่วันที่ผมไปนะครับ คนเยอะครับ ก็เลยต้องมาสั่งอีกร้านหนึ่งแทนครับ ซึ่งบรรยากาศภายในร้านมันก็คล้ายๆกันนะครับ ผมได้ทำการสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ หนึ่งถ้วยครับ พร้อมกับน้ำกาแฟครับ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันอีกสักเล็กน้อยครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังบ้านรักไทยครับ ผมใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครับ อยู่ที่บ้านจ่าโบ ตอนนี้บ่ายโมงตรงครับ เดี๋ยวผมจะขับออกจากบ้านจ่าโบครับ ไปยังถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า แล้วก็จะตรงกันไปต่อนะครับ ไปยังบ้านรักไทยต่อครับ จากตรงนี้ครับ บ้านจ่าโบไปยังบ้านรักไทยครับ จะมีระยะทางอีก เจ็ดสิบ กิโลเมตร
นี่ก็จุดชมวิวอีกหนึ่งครั้ง
หลังจากที่ผ่านจุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลามครับ ตอนนี้เราจะขับรถลงเขากันต่อเนื่องครับ ไปประมาณ สิบ กิโลได้เลยนะ ตอนนี้จะเป็นวิวครับที่เป็นภูเขาอยู่ด้านหน้าครับ เป็นทางขาลงเขานะครับ หลังจากที่เราขับรถมากันได้สักพักใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงแยกนี้นะครับ เข้าไปยังหมู่บ้านรักไทย จากแยกตรงนี้ครับ เข้าไปยังหมู่บ้านรักไทยจะมีระยะทางอีกแค่ สามสิบ กิโลเมตรครับ ขับมาได้สักแป๊บนึงนะครับ เราจะขับเข้ามายังหมู่บ้านหมอกจำแป่ครับ ในหมู่บ้านครับก็จะมีป้ายบอกทางครับว่าเลี้ยวแยกไหนครับไปยังหมู่บ้านรักไทยครับ แล้วเราก็เลี้ยวไปตามป้ายครับ ทางขึ้นไปยังหมู่บ้านรักไทยครับ เราจะขับขึ้นเขากันประมาณ สิบ กว่ากิโลเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นทางขึ้นเขาต่อเนื่องครับ และชันด้วย ระหว่างทางครับที่ผมขับขึ้นเขาครับ รถผมยังว่าครับมันทำความเร็วไม่ได้ครับ ความเร็วที่ใช้นะครับในการขึ้นเขาผมขับอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วผมก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางครับที่ขับไปครับ ก็คิดในใจเฮ้ยรถเราจะไหวเปล่าวะ เพราะว่ารถนะครับ พวกคลิกหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับ ขับแซงผมไปแบบง่ายมากเลยครับ แต่รถผมแบบหืดขึ้นคอครับ ขับไปก็สงสารรถไปนะครับ กลัวแบบเฮ้ยรถมันไปน็อกข้างบนเขาหรือเปล่าเงี้ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่มันก็ดันทุลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าของรถนะครับ มันดันทุลังรถตัวเองขึ้นไปครับ ก็คิดว่าเฮ้ยรถเรามัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะเว้ย ทำไมมันทำความเร็วไม่ได้วะตอนขึ้นเขา ซึ่งแอบแปลกใจนะครับ หรือว่ารถผมมันอาจจะไม่ดีก็ได้ แล้วผมก็ขับฝ่าขึ้นไปนะครับ เรื่อยๆ ไปยังหมู่บ้านรักไทยครับ หลังจากที่เราขับรถขึ้นมายังด้านบนครับ จะเจอกับหมู่บ้านครับ แล้วก็จะเจอกับป้ายบอกทางที่บอกว่าตรงไปครับไปยังหมู่บ้านรักไทย เลี้ยวซ้ายไปยังปางอุ๋งนะครับ ผมได้เลี้ยวซ้ายครับไปยังปางอุ๋งครับ เพราะตอนนั้นครับที่ขับรถอยู่ตอนเนี้ย ผมมีความคิดว่าจะไปกางเต็นท์ที่ปางอุ๋งนะครับ แล้วจะย้อนลงมาเที่ยวที่หมู่บ้านรักไทยครับ เพราะว่าระยะทางครับจากปางอุ๋งครับมาบ้านรักไทยครับมันไม่ไกลมาก แล้วผมก็ขับรถเข้าไปยังปางอุ๋งนะครับ ผมขับมาถึงยังปางอุ๋งตอนบ่ายสามโมงครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปยังจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ตรงนั้นก็จะไปติดต่อสอบถามครับว่าค่าบริการในการกางเต็นท์ครับเท่าไหร่ ปางอุ๋งก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ระหว่างทางที่ขับเข้าไปยังจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ก็จะเจอกับป่าสนนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำ เมื่อผมขับมาถึงนะครับ ผมเข้าไปสอบถามว่าค่ากางเต็นท์มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายในการเข้าอุทยานนะครับ ยี่สิบ บาท ค่ากางเต็นท์อีก สามสิบ บาทครับ เป็น ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันอีกสักนิดหน่อยนะครับ กับป้ายปางอุ๋ง พอขับเข้ามาครับด้านใน ตอนแรกครับก็คิดในใจว่าจะกางเต็นท์นี่แหละครับ แต่พอขับไปแล้วครับ ก็กะว่า เอ้ย เดี๋ยวลองไปดูที่บ้านรักไทยดูดีกว่าว่า มันน่ากางเต็นท์ไหม แต่ไอ้ที่เราจ่ายไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าที่บ้านรักไทยมันบรรยากาศดีกว่า แล้วก็อะไรต่างๆมันดีกว่านะครับ ผมก็เลือกคงจะกางที่นั่นแหละครับ แล้วผมก็เลยขับไปยังบ้านรักไทยครับ พอขับมาถึงยังบ้านรักไทยครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งครับ ผมมาถึงยังบ้านรักไทยครับ แล้วผมก็เข้าไปติดต่อสอบถามนะครับ ว่ามีจุดกางเต็นท์ตรงไหนว่างบ้างนะครับ ก็ได้มากางที่ไอ้ตรงสถานีอนามัยเนี่ยแหละครับ บ้านรักไทย ซึ่งค่าใช้จ่ายการกางเต็นท์นะครับ ถูกมากก็คือ ห้าสิบ บาทครับ แต่ผมจ่ายไป หนึ่งร้อย นะครับ ทำบุญไปอีก ห้าสิบ บาท หลังจากที่ผมกางเต็นท์เสร็จแล้วครับ ผมก็ได้ขับรถเล่นบริเวณรอบหมู่บ้านรักไทยครับ ที่หมู่บ้านรักไทยครับ จะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร จึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ครับ เหมาะแก่การปลูกชาและพืชเมืองหนาวครับ หมู่บ้านแห่งนี้ครับ จะเป็นหมู่บ้านแบบชาวจีนยูนาน ที่ในสมัยอดีตเคยเป็นทหารจีนคณะชาติกองพล เก้าสิบสาม ครับ หรือที่เรารู้จักกันว่าก๊กมินตั๋ง หลังจากที่ผมไปเก็บภาพบรรยากาศช่วงตอนเย็นเสร็จแล้วครับ ผมกลับมาที่เต็นท์แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวครับ เพื่อที่จะออกไปหาอะไรกินที่ถนนคนเดินบ้านรักไทย ที่ถนนคนเดินครับ ก็จะมีร้านที่ขายพวกไวน์ครับ ขายชา ชาแห้งครับ แล้วก็มีน้ำชาให้กินระหว่างทางนะครับ น้ำชาที่นี่ครับ สามารถกินฟรีได้นะครับ เมื่อเดินเล่นได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็เลือกมากินข้าวที่ร้านชาสาครับ มาลองกินข้าวขาหมูครับกับหมั่นโถ หลังจากที่สั่งไปได้สักแป๊บหนึ่งครับ พนักงานก็เอาขาหมูกับหมั่นโถมาเสิร์ฟครับ ตอนที่เขาเอามาเสิร์ฟครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะครับ ซึ่งผมกินคนเดียวมัน มันไม่มีทางหมดครับ หลังจากที่เดินทางมาหลายวันครับ วันนี้ก็ขอกินดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาครับ ก็จะมีต้มมาม่ามั่งครับ ทำเองกินมั่ง แล้วก็แวะตามร้านข้างทางมั่งนะครับ วันนี้ก็เลยขอลองกินข้าวขาหมูกับหมั่นโถครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ อีกอย่างครับ ข้าวขาหมูกับหมั่นโถครับ เป็นของขึ้นชื่อของบ้านรักไทยเลยครับ ถ้ามาที่บ้านรักไทยครับ ก็ไม่ควรพลาดกับการกินข้าวขาหมูและหมั่นโถเมื่อผมกินข้าวเสร็จแล้วครับ ผมก็มาเดินเล่นยังถนนคนเดินบ้านรักไทยต่อ บรรยากาศของถนนคนเดินบ้านรักไทยนะครับ จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่น แล้วก็โรแมนติกไปในตัวนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ก็จะมาเจอร้านอาหารที่ตกแต่งร้านเหมือนโรงเตี๊ยมในหนังจีนเลย ตอนที่ผมมาถึงตรงนี้ครับ เหมือนผมอ่ะได้เข้าไปอยู่ในหนังจีนสักเรื่องหนึ่งเลยครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีครับ แล้วสไตล์การแต่งร้านครับ ค่อนข้างสวยเลยครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ห้าของการเดินทางมายังภาคเหนือของประเทศไทยครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศช่วงเช้าของที่เนี่ยครับให้ทุกคนได้เห็นกันอีกสักเล็กน้อยครับ เพราะการมาเที่ยวที่นี่ครับ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยคือการมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าของหมู่บ้านรักไทยครับ กับบรรยากาศที่ ไอหมอกครับลอยอยู่บนผิวน้ำซึ่งมันสวยมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเช้าเสร็จแล้วครับ ผมก็ออกมาหาอะไรกินช่วงเช้า เช้านี้ครับ ผมได้กินไข่กระทะครับ กับน้ำส้ม แล้วเดี๋ยวครับ แผนต่อไปก็คือผมคิดว่าคงจะไปที่หมู่บ้านกอซิโลครับ เพราะว่าเมื่อคืนครับ search ดูนะครับ กำลังชั่งใจอยู่ว่าระหว่างหมู่บ้านกอเซโลครับ กับดอยอินทนนท์จะไปที่ไหนดีครับ คิดไปคิดมาครับ ก็เลย เอามาทั้งทีครับ ก็ต้องไปลุยที่หมู่บ้านกอเซโลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ANOSTORY กันด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ตั้งวาล์วแล้วมันจะแรงขึ้นเหรอวะ ไม่น่าเกี่ยวนะ หรือว่าผมไล่เม็ดมาไม่ดีวะ เนาะ